มาเบิ่งบรรยากาศทะเล ช่วงนี้น้ำทะเลสิขึ้นยามเว็น เมื่อเช้านี้มีฝนตก เมื่อคืนนี้ลม ลม ทะเลมันก็เลยมี คลื่นแห้งแห้ง เอ่อ คลื่นแรงแต่น้ำขุ่น ก็หมดความหมาย เพราะว่าสิเอาน้ำเข้าฟาร์มบ่ได้ น้ำมันขุ่น เอาเข้าได้อยู่แต่ว่าต้อง มีตกตะกอนมาลง ตกตะกอนนี่คือเป็น สารเคมีชนิดหนึ่งที่เฮ็ดให้น้ำเซาขุ่น คลื่นแรงคลื่นแรงมื้อนี้ ปกติแล้ว สิมีคนมาหาปลา เรือน้อยที่มา มื้อนี้คลื่นแรง ตึม ขุ่นเพราะว่า มันเป็นป่าชายเลนน้ำมันเลยขุ่น